สวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยวครูจะอธิบายในส่วนของอารูปภาพนะคะที่เด็กๆตอนที่เด็กๆหลายๆคนไม่ได้เข้ามาดูในไลฟ์นะคะแล้วก็หลายคนก็ไม่ได้ยินเสียงนะคะคุณครูต้องขออภัยด้วยนะคะเนื่องจากลมนะคะมันเยอะเกินไปจึงทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ได้ยินเสียงคุณครูพิดาของคุณครูก็ชัดเจนนะคะดูภาพแรกเลยจ้ะดูภาพแรกเลยจ้ะ อ่าภาพแรกนะคะภาพแรกเป็นท้องทุ่งนานะคะเป็นนานะคะที่เตรียมไว้สำหรับการ ดำนานะคะเป็นดินที่เขาเตรียมไว้สำหรับการดำนาแต่ไม่สามารถดำได้เนื่องจากน้ำยังมีไม่เพียงพอนะคะในการดำนานะคะเราต้องการทั้งน้ำทั้งปุ๋ยทั้งอาหารทั้งต้นกล้านะคะต้องใช้หลายๆส่วนในการประกอบกันนะคะภาพนี้นะคะเป็นดินเปล่าที่เขา ไถแล้วนะคะไถกลบแล้วเพื่อเพื่อจะเตรียมพร้อมสำหรับการดำนานะคะเอาต้นกล้ามาลงดูภาพต่อไปโอเคนะคะในส่วนของภาพนี้นะคะก็คือนะคะ ต้นอ่อนหรือว่าต้นกล้าของข้าวนะคะที่เราสามารถเอาไปดำนาได้แล้วเมื่อตะกี้ขั้นตอนแรกเป็นการเตรียมดินนะคะส่วนขั้นตอนนี้เป็นต้นกล้านะคะขั้นตอนการทำต้นกล้าก็คือนะคะ เขาจะแช่น้ำนะคะเอาเม็ดข้าวไปแช่น้ำ สองถึงสาม วันนะคะขึ้นอยู่กับชนิดของข้าวเมื่อข้าวของเรานะคะงอกแล้วก็มีมีรากเล็กๆสีขาวออกมาก็ถือว่าเอาไปหว่านในนาได้หลังจากนั้นใช้เวลาในการหว่านนะคะใช้เวลาในการเจริญเติบโต สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า วันนะคะถึงจะถอนกล้านะคะถอนขั้นตอนของการถอนกล้านะคะต้องอืมถอนออกมาจากดินแล้วก็เคาะดินนั้นออกแล้วก็ทำเป็นกำกล้าแบบนี้นะคะที่อยู่ในนาตรงนี้เราเรียกว่ากำของกำกล้าหรือว่าต้นอ่อนนะคะต้นที่เขาสามารถไปดำนาได้แล้วนะคะสังเกตว่าเราจะวางลงในนาได้เลยเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการดำนาแต่จะวางกันห่างๆนะคะเพื่อสะดวกในการ ดำนานะคะสำหรับคนที่เขาทำนาจะได้ไม่เหนื่อยมากจนเกินไปนะคะดูภาพถัดไป สำหรับรูปนี้นะคะเมื่อเราได้ต้นกล้ามาแล้วนะคะที่ผ่านการ ถอนกล้านะคะต้นอ่อนมาแล้วเรียบร้อยนะคะเมื่อหลังจากนั้นเขาก็ใช้วิธีการดำนานะคะอันนี้คือภาพนะคะคุณครูจะเล่าให้ฟังในส่วนของภาพนะลูกนะเผื่อหลายคนที่ยังไม่ได้ดูในไลฟ์นะคะอันนี้เป็นการดำนาระยะห่างนะคะจะมีการเว้นช่องว่างด้วยนะคะหนึ่งต้นหรือว่าหนึ่งกำนี้จากกำใหญ่สามารถซอยมาเป็นเล็กๆได้ สี่ถึงห้า ต้นนะคะแล้วก็เวลาดำนะคะดำห่างกันเวลาเดินเดินถอยหลังนะคะมือที่ใช้ในการดำก็เอามือที่เราถนัดนะคะนิ้วที่ใช้ในการดำที่ปักต้นกล้าก็คือ หัวแม่โป้งนะคะ นิ้วกลางนะคะ ดันลงไปในดินนะคะ หลังจากนั้นเดินถอยหลังเพื่อไม่ให้เหยียบต้นกล้านะคะ แต่ถ้าเราไม่ปักไปจนถึงในดินเลย หรือว่าไม่ควรจะลึกเกินไปแล้วก็ไม่ควรจะตื้นจนเกินไปอาจจะทำให้ต้นกล้าของเราลอยเหนือน้ำได้ แล้วก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะคะ เด็กๆดูไว้นะคะ นี่คือภาพที่คุณครูไปถ่ายมาให้นะคะ ภาพนี้นะคะก็คือต้นกล้าที่เราดำนาแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ กว่าจะออกมาเป็นต้นใหญ่นะคะ กว่าจะออกมาเป็นต้นใหญ่นะคะ จาก สี่ถึงห้า ต้นเมื่อกี้ก็จะกลายเป็น กำเลยนะคะ เป็นต้นที่เตรียมพร้อมสำหรับการเจริญเติบโตนะคะ ระยะเวลาตอนนี้นะคะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ โดยประมาณนะคะครูไปสัมภาษณ์มาแล้วเมื่อตะกี้นะคะยังมีน้ำอยู่ยังมีน้ำขังอยู่ในนานะคะ แต่ถามว่าน้ำจำเป็นไหมลูกจำเป็นค่ะเด็กๆคะเพราะว่าต้นข้าวของเราต้องการความเจริญเติบโตนะคะ หลังจากนั้นไม่นานเมื่อต้นข้าวต้นนี้นะคะ ผ่านไป ห้าถึงหก เดือนก็ต้นข้าวก็จะเจริญเติบโตนะคะ ต้นข้าวก็จะตั้งท้องแล้วก็จะมีรวงข้าวออกมานะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือน หลังจากนั้นพอรวงข้าวออกมาเต็มที่เสร็จปุ๊บก็จะมีรวงข้าวนะคะเป็นช่อออกมานะคะ จะมีตั้งแต่สีเขียวนะคะ ไล่ลงไปไล่ไปไล่ไปจนถึงสีเหลืองทองอันสวยงาม หลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนของการเก็บเกี่ยว ภาพนี้ที่คุณครูไม่มีเป็นรวงข้าวแล้วก็ไม่มีเป็น เป็น ข้าวออกรวงเนื่องจากฤดูนี้นะคะ ยังขึ้นยังอยู่ในฤดูกาลที่เขาดำนาอยู่อีก ยังไม่ถึงฤดูกาลที่ข้าวสุกนะคะเดี๋ยวเด็กๆสามารถเปิดดูใน Google หรือเด็กๆสามารถถามผู้ปกครองได้นะคะ อันนี้คือความรู้ที่เราเอามาฝากเด็กๆนะคะ
จะทำการปักเลยนะ
อ่าเดี๋ยวก่อนนะคุณพิตาให้เด็กๆดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้คือต้นกล้านะคะ เมื่อตะกี้ครูพิดาสัมภาษณ์แล้วเขาบอกว่าใช้เวลาในการหว่านนะคะ ในการเพาะเพาะต้นกล้า สี่สิบสี่ วันนะคะ ข้าวชนิดนี้เราเรียกว่าข้าวอะไรแล้วก็ยาวข้าวอันทำนะคะ หรืออันทำจุดิลลานะคะ
อันทำ ค่ะ
ข้าวนี้ชื่อดีมากเลยเป็นการขอบคุณอัลลอฮ์ชุกรต่ออัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์ให้ริสกีในการดำนาครูพิตาห่างไปนิดนึงอ่า
จ้า
เขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครูพิตาก็ครั้งแรก นะคะ อันนี้นะคะเป็นการดำนานะคะ วิธีการปักนะคะเราจะใช้หัวแม่โป้งกับนิ้วกลางนะคะ ดัน
กดลงไปจ้า
กดลงไปนะคะ
ห่างๆกันหน่อยคุณพี่ตาเดี๋ยวมันไม่งอก
อ่านะคะแต่ละอ่าดูขนาดหน่อยครูพี่ตาดูขนาดเวลาเราเลือกอ่ากำเล็กๆที่เราปักอะค่ะอ่า
มาบอกอยู่เมื่อกี้ สี่ห้าต้น
อ่าสี่ห้าสี่ถึงห้าต้นนะคะ เด็กๆลองไปดูนะคะ บ้านใครทำนาเด็กๆไปทำได้เลยสนุกมากเลย ไม่เป็นเสียงไม่เป็นไรนะคะโอเค อาขากว้างๆหน่อยครูพิตาจะเดินประมาณสาม สามต้นถอยหลังเลยนะคะ อ่า วันนี้เราพาเด็กๆมาเรียนรู้จากสิ่งอะไรนะเขาเรียก
เด็กๆได้ยินเสียงหรือยังคะ
เรียนรู้จริงนะคะ เรียนรู้จริงนะคะ เออหันไปดูตรงนู้นด้วยบนถนนน้องน้องสาว อืมอ่าดูนะคะครูพี่หลาโอเคไหม
อะไร
อ่าของครูพี่หลาทั้งหมดได้สี่แถวนะคะครูพี่หลาจะเดินใช้วิธีการเดินถอยหลังนะคะ
ถอยหลัง
เพราะถ้าเกิดเดินไปข้างหน้าเป็นไงครูพี่หลา
อะไรกันนี่กับกามิลา
มันจะเหยียบอันที่เราปักแล
มันจะเหยียบ้
ค่ะ
ว
อันที่เรา
เขามาไหนอะ
มันจะเหยียบอันที่เรา
เขามาเอาข้าว
ดำไว้แล้วนะคะ
ไว้แล้วจ้ะ
แต่ถ้ากรณีเราปักลงไปในหลุมในดินน่ะ ในในนาในดินนะคะในโคลนเนี่ยเบาๆเป็นยังไงคะคุณพี่หลา
ลอย
ลอยนะคะ พอลอยแล้วต้นกล้าของเราก็ไม่สามารถที่จะงอกนะคะเจริญงอกงามได้นะคะครูพิตาอ้างกับ พิตา
โอ้ยพี่ตามไม่ทำให้หนักดำล่ะ
ไม่ใช่ชุดไง
อืม
คุณพี่ลาเยี่ยมมากเลยคุณพี่ลาสู้
พี่หลาแล้วกัน
เวลา
มาก
พี่ตาไม่เป็นลูกชาวนาไม่ได้
อ่าคุณพี่ตาเป็นลูกชาวนานะคะ
อ่า
คุณพี่ลาได้ทุกไอ้นั้นเลยนะคะเด็ก
teacher teacher สาวลงไหมคะ teacher สาวไม่เคยรู้จัก
เธอสาวไม่เคยได้รู้จักเออ
ไม่ได้ที่เจ้าสาคนคันอยู่ อืม แผลแผล
แพ้นะคะ
ๆคุณพี่ดาล่ะ
ครูพิดาน้ำหนักเยอะ พอลงไปกลัวโคลนจะจม
มันจะเป็นหลุมเลย เดี๋ยวเขาดำไม่ได้
คุณพี่ดาไม่ลองดูหรอ
เคยทำแล้ว
อ๋อเคยทำแล้วอ๋อ
ค่ะ แต่ว่าจม
น้ำสวยมาก
จม
อืม
เลยเนาะ
แต่ว่า
น้ำสวยมากเลย
น้ำก็สวย
คุณพี่นะคุณพี่นุชนั่นแหละมา
เดี๋ยวพอเราไลฟ์เสร็จนะเราไปว่ายน้ำเลยนะ
ใช่ครับ
เหล่ถ่ายไม่ได้ยิน
โอเค
ยังค่ะ
อืมไม่ไม่ไม่ได้ยินแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเป็นที่ลม
มันไม่ได้ยินหรอกลม
เมื่อวานบัวเปิดพัดลมนิดเดียวก็
ยังค่ะพวกเราไม่ได้ยินเสียงดูภาพไปก็พอนะ
ภาพไปก่อนเดี๋ยวคุณครูมี
Good afternoon ค่ะ สวัสดีกันยามบ่ายนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำในส่วนของการบ้านนะคะ วิชาวันนี้นะคะเป็นทักษะภาษาอังกฤษนะคะ เล่มสีชมพูหรือว่าเล่มสีแดงๆหน่อยๆนะคะ เล่มที่เจ็ดนะคะ เป็นรูปม้าลายตัวนี้นะคะ เด็กๆเปิดเลยนะคะ การบ้านของเรานะคะมีอยู่สองหน้านะคะ คุณครูปั๊มให้แล้วว่าการบ้านวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ มีสองหน้านะคะ หน้าที่หนึ่งเลย เด็กๆดูให้ดีนะ สังเกตภาพอ่านประโยคตามคุณครู เขียนตามรอยประและเติมคำลงในเส้นบรรทัดให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ดูประโยคแรกบทสนทนาค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงชื่อแอนนา นะคะแอนนาบอกว่า Hello my name is Anna Hello my name is Anna สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแอนนา I am a girl ฉันเป็นเด็กผู้หญิง I am a girl ฉันเป็นเด็กผู้หญิง What is your name? What is your name? คุณชื่ออะไรล่ะแอนนาก็ถามเพื่อนนะคะ สอดคล้องกับที่เด็กๆเต้นนะคะทำกิจกรรมกับ teacher สาวเมื่อตะกี้เลยนะคะ เด็กๆเขียนเส้นประนี้คำแรกค่ะ H E L L O hello H E L L O hello อันนี้คือชื่อคนนะคะ A N N A Anna Hello Anna Hello Anna นะคะ My name is ชื่ออะไรล่ะ ตอบเลยนะคะ My name is ชื่ออะไร ชื่อของเด็กๆนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ชื่อของคุณครูพิดา อ่า F A R I D A My name is Farida. My name is Farida. ถ้าเด็กๆชื่อเกียรติศักดิ์เด็กๆก็เขียนตรงนี้เกียรติศักดิ์เด็กๆชื่อบากิตเด็กๆก็พิมพ์ตรงนี้บากิตเด็กๆชื่ออา นัชวรุตเด็กๆก็เขียนชื่อนัชวรุตตรงนี้นะคะ เด็กๆชื่อ นุทาริชาและแม่เด็กๆก็เขียนชื่อตรงนี้เข้าไปนะคะ I am a เด็กๆเป็นผู้หญิงผู้ชายล่ะ เด็กๆเป็นผู้หญิงผู้ชาย ถ้าเด็กๆเป็นผู้หญิง เด็กๆใส่คำว่า girl นะคะ G I R L G I R L แต่ถ้าเด็กๆเป็นผู้ชายล่ะลูก คุณครูสแลชไว้ให้นะ ถ้าเด็กๆเป็นผู้ชาย B O Y boys I am a girl. I am a girl. ฉันเป็นเด็กผู้หญิง ถ้าเด็กๆเป็นผู้ชาย เด็กๆตอบว่า I am a boy. I am a boy. ฉันเป็นเด็กผู้ชาย สำหรับอีกหนึ่งหน้านะลูกนะ อีกหนึ่งหน้าคุณครูพิดาก็คุณครูก็ได้ปั๊มไปแล้วลูก ดูหน้าก่อนนะ หน้าที่เจ็ดหน้าที่เจ็ดนะคะ การบ้านวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ดูประโยคกันก่อนนะคะ ดูคำสั่งนะคะ เน้นย้ำมากเลยเรื่องของคำสั่งนะคะ ฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ ช่วยอ่านให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวเล็กและอีกอย่างเด็กๆยังอ่านไม่ออกนะคะ สังเกตภาพอ่านประโยคตามคุณครู เขียนตามรอยประและเติมคำลงในเส้นบรรทัดให้สมบูรณ์ คล้ายๆเดิมนะคะ คล้ายๆกับหน้าที่หก แต่จะมีความยากขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ เราดูก่อนนะคะ เมื่อตะกี้หน้านู้นนะคะ เราใช้ ไปได้เพราะมีคนเดียว แต่ตอนนี้เรามีกันสองคนแล้วลูก เรามีกันสองคน ประโยคที่ใช้จึงใช้คำว่า we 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 นะคะ W E we แปลว่าพวกเรา แปลว่าพวกเรามากกว่าหนึ่งคนนะคะ ดูประโยคข้างล่างเลยนะคะ เป็นเด็กผู้ชายสองคนลูก เด็กผู้ชายสองคน We are boys มี s ด้วย We are boys พวกเราคือเด็กผู้ชาย พวกเราคือเด็กผู้ชายนะคะ หน้าที่หกบอกว่า I am a boy ฉันเป็นเด็กผู้ชาย หน้าที่เจ็ดบอกว่า we are boys พวกเราเป็นเด็กผู้ชายนะคะ ต่อไป we are girls we are girls พวกเราเป็นเด็กผู้หญิง พวกเราเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่เด็กๆต้องเติมตรงนี้ ก็คือคำว่า we นั่นเองนะคะ W E V นะคะ We are kids we are kids kids นี้แปลว่าเด็กๆนะคะอันต่อไปลูก We are friends we are friends พวกเราคือเพื่อนกัน พวกเราเป็นเพื่อนกันนะคะ ทบทวนอีกครั้งค่ะ we แปลว่าพวกเรา พวกเรานะคะ มากกว่าหนึ่งคนนะลูกนะ We are boys พวกเราคือเด็กผู้ชาย We are girls พวกเราคือเด็กผู้หญิง We are kids พวกเราเป็นเด็กๆ We are friends พวกเราคือเพื่อนกันนะคะ อย่าลืมระบายสีลูก อย่าลืมระบายสี อย่าลืมชื่อนะคะ ฉันนะคะ หน้านี้ด้วยนะคะ ทั้งสองหน้าเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมเส้นประนะคะ เข้มดำไม่ออกนอกเส้นนะคะ แล้วเอาให้สวยงามเลยนะคะสำหรับการบ้านของวันที่สี่นะคะ มีแค่นี้นะคะ เด็กๆสามารถอวดการบ้านของเด็กๆ ส่งการบ้านของเด็กๆ ผ่านไลน์กลุ่มของตัวเองได้เลยนะคะ คุณครูจะรอชื่นชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้ก่อนนะคะ